น้องเขานะ
ติดต่อกัน
เออติดต่ออยู่ก็ดีแล้วเออขอบคุณน้องเขา เพราะหมดเวรหมดกรรมหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะ ไอ้นี่ไปช่วยข้างหลังแล้วกันมึง ชิงยานแล้วกันที่ไหน เออ เออพอดี เอาไป นี่ช่วงอะไรละ
สามสี่
อุ้ยหน้าดีมากเลยนะเห็นปะหน้าขาวเลยเมื่อก่อนนั้นมาดำเลยนะจริงไหม หลับตาทำสมาธินะ กโมละเพตังคณะกโมละเพทนังอธิกายเยยะยะเทวานังปิยตังสุตตวายติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสวโนมรณังสุขังอสุโตนะโมพุทธายะทเวสวโนจะตุมหาราชิกายะขพันตาภคะภูริโตเวสสะพุทธพุทธังอนุโดทเวสวโนนะโมพุทธายะนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปติเปติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสันติลงมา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 พระเจ้าขอเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นลงมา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 ให้เต็มที่ลงมาให้สุดเออลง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 มาลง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 มาเออเอาเอาลงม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 าไปเด้ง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 ยังไงมั้ง เออ นะ ไปเด้ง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 
เข้ามาแล้ว
โอ้ยรู้แล้วเอามึงตามตามเรื่องเลยเดี๋ยวกูได้ โอ้โหมาเข้ามาเลยเอาเอาเอา เอาเอาเอา
ได้ใช่ไหม ตอบได้เลย
ตามบ้านคน
เออจับร้านก่อน
เอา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 
ใจน้องรับเลย
เออเอามึงนั่งใกล้ๆเลย นั่งฝั่งขวานี่นั่งนี่นั่งฝั่งนี้ข้างๆเลยเอา
เอามาจากนครเลยมา
มานครอันนี้ป้อนเลยเอามาจากนครด้วยเอาแก้วไว้ไหนวะเนี่ย เอาแก้วนะโอเคเอา เอาเหล้าเอาเหล้าอะไรเอาชิ้นก็ได้
แบกมาจากว่าใช่เหรอ
เอามามาป้อนเลยนี่ของมาช่วยอ่ะเอาไป
ของมาเลยเหรอ
มานั่งฝั่งนี้นั่งฝั่งนี้
เอาป้อน
เอาป้อนเลยจะได้ถามว่าในตัวมีอะไรไม่ดีไม่งามเลยหรือเปล่าให้
ไม่ไม่ได้ก่อน ไม่ได้ก่อน
ไม่ได้ไม่ได้
ออกไปก่อน
เอาไปก่อนนะเอา
ออกไปก่อน ไอ้ร่างนี้ก็จะเรียบร้อยคนไปตั้งคนเฮือนไม่ได้ ไม่ได้นะไม่ได้
ไปนั่งก่อนกลัวจะ
ไอ้จัดระเบียบร่างนี้ก่อน
อ่าจัดจัดจัดเอาจัดจัด เอาป้อนเหล้า เอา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  เอาให้เต็มที่เลยเอา ไล่ดูคลิปกันดู เอาเอา
บ้านกินเหล้า
ไม่เอานะเอาจัดก่อนนะ เอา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  เออเอาเอาเอาว่าไงตอนนี้ระเบียบได้หรือยังจะได้ช่วยเขาเนี่ยเป็นไรเหลืออะไรอยู่เรา
คะ
เรามีอะไรอยู่ที่ต้องช่วยนะ
ไม่มา คนนี้มั้ง
อ๋อคนนี้ใช่ไหม
ประจวบเหมาะมาเจอกัน
อ๋อเดี๋ยวคนนี้มันต้องให้นี่ช่วยแล้วนะกูไม่รู้หลงอะไรอยู่เนี่ยว่ากันต้องคนนครกันนี่
ก็มาจากหัวไซ
หนูไปป่านฤชาอาจารย์ไปนั่งสมาธิหนูบวชชีพราหมณ์สามวันหนูอ้วกทั้งสองวัน
เออว่าไปมันจังหวะพอดีอ่ะ
ค่ะ
จะได้หมดสักทีช่วยลูกหลาน
กินเหล้าไหม
ว่า เอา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  ว่าไงเอามาช่วยเขาเนี่ยฮะตะพาน เอา เอาลาวไหม
เราไหม
เอาไหมลาว โอ้ยยึดเอา เอาไว้นี่ ยึดแล้ว เป็นไง
เฮ้ย
โอ้โหตกใจ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ช่วยมันจะช่วยมันได้ยัง
มาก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 
เอามา
มากมากมากเอามากมากมาก
เอา เอามา
มากมาก
เออ
เอายัดยังไงก็ได้ให้กินหมากให้ให้นี่หน่อย
เอามากมาก
เอาไปไง เอาเอา เอาคอยนี่คอยถือหมกถือมากครับลูกศิษย์ เอา โอ้ยเอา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  ใจเย็นขึ้นหรือยังโอ้โหแต่ละคิวนะแต่ดีนะวันนี้คิวคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
สุดท้ายแค่สองร้อยสองร้อยสิบ
จิตมันไม่บ่อยมันยังไม่เลย
ร้อยสิบเอ็ด ตองหนึ่ง
อ๋อน้อยคนน้อย
ยึดมันไม่หนี
จิตมันนั่งไม่นิ่งเลย
ก็ล่างอย่าฝืนดิ เอ้ยจะเป็นหนึ่งกันหนึ่งกันเดียววันล่างเนี่ย มันจะช่วยคนได้ยังไงใช่ไหม เอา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  นิ่งยังเริ่มนิ่งขึ้นยัง เริ่มนิ่งขึ้นยัง ยังไง นิ่งยังเอา ไปเรียนไปเรียน ไปเรียนข้าพเจ้านะขอได้นะ ให้มันนะ จับ ยาจับล่างนะดีขึ้นขึ้นนะเอาเอานะอย่า อย่าฝืนอย่าอะไรนะเออเอาปล่อยให้นิ่งนะปล่อยให้นิ่งนะปล่อยให้นิ่งปล่อยนิ่งนะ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 ปล่อยนิ่งนิ่งนิ่งไว้นิ่งไว้นะนิ่งไว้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 เออนิ่งไว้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 เออนิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้นิ่งไว้ เอาจะได้นิ่งนิ่ง ยังไง เอาให้นิ่งเอาให้นิ่ง เอาให้นิ่ง เอออย่างนั้น เอาจับได้ยังเนี่ยอันนี้ตัวกอวอร์ดเลยตอนแรกเนี่ยมาวันแรกนี่กอวอร์ดเลยเปิดเลยตัวเปิดเลยเนี่ยเคลียร์เลย
ตัวเปิด
นี่ตอนนี้นี่ต้องมาเปิดตัวเองแล้วเนี้ยเปิดให้นิ่งเอา เอาสักหน่อยเอาหมากสักคำไหมเอาจะได้นิ่งๆหน่อย เอาคำนึงเอา เอามาให้กินหน่อย โอ้ย
เฮ้
ลำ
มันจะลำนะ
เอาลำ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 เอา
จะลำแล้ว
เอาเพลงหน่อยไหมเปิดเพลงเปิดเพลงหน่อยดิเพลงเพลง เราเปิดเพลงหน่อยก็ได้ เพลงโนราอะไรมีไหมมีมีเอาโทรศัพท์มาหน่อย
ใครมีเพลงไหม เออ
อ่าโอเคเปิดให้แล้วกันนะ search เพลงโนราแล้วกันนะเอา เอาแป๊บหนึ่งใจเย็นใช่ไหมเพลงเดียวกันนะ เอาโอเคใจเย็นใจเย็นอ่ะเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยเต้นก่อนนะ
เพลงมโนราเนาะเอาไปเนาะ
เอาเพลงสะพานแล้วเพลงโนรามีแต่เพลงโนราเนาะ
มโนรา
รอใจเย็นใจเย็น เอามาแล้วใช่ไหมลุง เอาใจเย็นใจเย็น โอ้ดังดีเว้ย เอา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 
เอา
เอา ให้เต็มเลยเอาให้เต็มที่ เอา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  ปรับให้ได้นะเอา พี่ลองจับพี่เดี๋ยวพี่จับให้จับภาพดู โอ้โหวันนี้มาเราสวย
สวยมากเลยวันนี้
วันนี้สวยเว้ยวันนี้สวย
โอ้โหผิวเลยอ่ะ
อ่าโอ้โหวันนี้สวยแล้วเริ่มสวยโอ้โห
แน่แน่นอนจริง
ชอบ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 
ผิวเลย
มาลำบ่อยๆนะ งานเปิดสำนักอย่ามาลืมลำด้วยนะ
ครบครบเต็มเต็มจานเดี๋ยวงานเปิดสำนักมาชุดใหญ่ มาช่วยมาช่วยกัน
โอ้โหสวยสวย สวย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  ปรับให้ได้นะล่างไม่ใช่ลงมาลำไอตัวล่างก็ปรับให้ได้ด้วยเข้าใจป่ะ จะได้ไม่เสียเปล่า โอ้โห เอา เอาเป็นไรเนี่ย
เปิดเพลง
เอายังไงเนี่ย เออเอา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 ให้เต็มก็เต็มเลยเอาให้เอาให้สุดเลยเอา นะวันนี้ฉายเดียวให้เอาเอาให้เอาให้หล่อให้สวยเลย จะดู เดี๋ยวคนก็ชอบด่าอีกอะปกติต้องลงที่โรงทำไมต้องมาลงที่บ้านผมใช่ป่ะผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องลงบ้านผม ถูกป่ะ <laughs> งงจริงเลยไม่รู้ใครจับกฎนี้ขึ้นมานะ เออเอาเอา เคยดูอยู่ใช่ไหมผมดูไม่เป็นหรอกแล้วก็ลำท่าไหนเป็นท่าเรียกว่าอะไร
เขาเขาจะลงค่ะ
ใครจะลงลงให้เราอ่ะ
เขาสื่อสารกัน
เขาจะสื่อกับตลอด
อ่ะสื่อสื่อเอาสื่อสื่อเอาลำก็ลำนะเจนะ
ไม่เจ๊ไม่ลำ
อ๋อเจไม่ลำนะ
ก็จะ
อืม
เจ๊ลำไม่ลำ
เอา
เขาจะคุยกันสองคน
เอาคุยกัน เอา
พอแล้ว
หลุด ครับ
ตาผ่านไปแล้วใช่ไหม ชั่วโมงอื่นแล้ว ให้อาจารย์จัดระเบียบองค์ให้
อาจารย์จับให้เลยมีองค์อื่นเลย
ฮะ
มีองค์อื่นด้วยป่ะ ไม่
ให้แล้วใช่ไหม จะเอาไหนอีก
รู้แล้ว อ๋อจาก จากยานอื่นนะคะ
อ๋อจากยานอื่นนะสะพานไม่เอานะเอา
ค่ะ สะพานไปแล้ว
เอาพานไปแล้วนะ
จำไหม
หลับตาทำจิตเป็นสมาธินะยาน
มีหลายอย่าง
หนึ่ง
องค์ใดนะที่อยู่ในร่างนี้นะเดี๋ยวจะจัดระเบียบยานให้นะขอให้ลงมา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 ลงไปยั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 งไป ลงมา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 กูไปยัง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 ลงมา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 เออกูไปยัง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 ลงมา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 กูไปยัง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 อันนี้จานี่จาเจเจโตเจโตปีตีปีตีสิก็เลยก็เลยอ๋อเนาะยันโตอ๋อเนาะยันโตกายสัง นิจานิจาเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิก็เลยบริเดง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  ปีติสิก็เลยเลยอ๋อนะยันโตอ๋อนะยันโตกายสังติยังนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิก็เลยก็เลยอ๋อนะยันโตอ๋อนะยันโตกายสังติบริเดงบริเดงบริเดงเอาเอาเอาเออเอาเอาลงมาลงมาลงมาเป็นไร อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
น่าจะเป็น
ทวดงู
หลังบ้านเขาใช่ไหม
อ๋อทวดงู โอ้โห ไม่กินมาแล้วโอ้เอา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  โอ้โหเอา โอ้โห คราวที่แล้วไม่ได้ลงมา
ที่เขาขวางสะพานอยู่ สะพานลงไม่ได้
สะพานลงไม่ได้
เขาก็เลยลดลงมาแล้วก็สะพาน
ลดลงมาวันนี้ก็ขึ้นด้วยโอ้ยตัวนั้นไม่ได้อยู่ฟังไว้ฮะวันนั้นวุ่นวายเหลือเกิน
ก็ไปเชิญที่บ้านลง
เอาเอาเอา ยังไงให้ทำอะไรบ้างคุยกัน
จะให้เอายังไง
แล้วเอายังไง เอาเอาน้ำไปกิน มันไม่ชอบมา
เอาน้
เออให้มันจะได้คุยได้เออไม่ชอบมา ขัดกันอยู่เนี่ย
ำงู
ชวดงูใช่ไหม
หลังบ้านเขา
หลังบ้านเขาเลยเป็นชวดงู
ค่ะ ที่เขามาแขวนก่อนสะพานนะคะ
อ๋อแขวนก่อนสะพานโอ้โห
ขัดขัดกันอยู่มาก่อน
ขัดกันแล้วก็จะเจ็บ จะขัด
ตอนนี้ไงยอมมาแล้ว
ทวดงูจะเอายังไง
เอายังไงเอาเอามึงเอาให้ให้ให้เอาให้หมดก่อนเอาเอาเอา เออเอาเอามึงเอาให้เต็มนี่พานลงก่อนทวดงูลงที่หลังเลย
ค่ะ
ทวดงูไม่กินหมากแต่ตะพานกินหมากเออเอามันก็ขัดกันนิดนิดหน่อยหน่อยแล้ววะ เออเอาเป็นวันเลยไหมตอนนี้ขัดไหมไม่ขัดแล้วแล้วยังไงจะได้มาคุยกันตอนนี้ อยู่ด้วยกันได้หรือยังตอนนี้ อยู่ได้แล้วนะเออ เข้าใจไหม จะให้เราปฏิบัติที่บ้านดีหรือยัง ดีแล้วนะ จบแล้วนะตอนนี้ ไม่ทะเลาะกันนะทวดงูนะ เออที่บ้านเขาที่จังหวัด
ตัวที่ยังอยู่ไหมหรือไหวไป
อยู่อยู่
อ๋อตัวยังอยู่ใช่ไหม
ทำปฏิบัติไปก่อน
ได้ได้
ให้หลักปฏิบัติไปก่อน ทางคุณทางอยู่ตาพลานก็อยู่ส่วนตาพลาน สวดก็อยู่ส่วนของสวด
พอใจอันนี้
ในเมื่อมาคู่กันมันเป็นปันบาบุรุษมาแต่ดังเดิมแล้ว
หลังบ้านเขาอะค่ะ
หลังบ้านที่นครเหรอ
ที่ตรังค่ะ
ที่ตังอ๋อนะ
ตรวจมาตั้งเดิมแล้วแต่ช่วยคุ้มครองปกปักรักษาลูกหลาน
เออเอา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 ทวดงูเล็กทวดงูใช่ไหม
งูต้นงูใหญ่อะค่ะ
โอ้เป็นงูใหญ่พญานาคสายญาณที่สี่หรือเปล่าวะงูใหญ่อะ งู
ปฏิบัติจนขึ้นวันนี้แล้ว
โอ้เอา
ปฏิบัติสูงแล้ว
สูงแล้วนะ เขาปฏิบัติของเขานะ จับร่างรักษาคนไหมเนี่ยใช้อาศัยร่างนี้รักษาคนไหม
รักษามันรักษามาได้ตลอด
เออเอา
แค่ยามฉุกเฉินเท่านั้น
เอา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 
ยามยามฉุกเฉิน
เออเอา โอ้
เรารับรู้แล้วทีนี้ว่าตรวจอยู่
รับรู้นะ แล้วมีอะไรนอกจากทวดงูเนี่ยมีไหม
ตรวจงู
เออสิ่งนี้ก็ได้ยอละทีมีสิ่งนี้มอตีละทีสิ่งนี้มอ
เนี่ยค่ะเนี่ยองค์เนี้ยอยากรู้ว่าองค์อะไรอะค่ะ
ตรงนี้เหรอ
แต่องค์เนี้ยค่ะ
อีสิ่งนี้ก็ได้ยาคอละทีมีสิ่งนี้กี่บัว
โอ้ทำอย่างกับกูแปลเป็นนะไอ้ห่า
พระศิวะหรือเปล่า
อีสิ่งมันยังไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อีมันสิ่งนี้องค์พระแม่อินมอละทายที่สิ่งมันค่อยดี
อินมรธา
พระแม่อิงอรธา
อินมรธา
ไอ้สีมอละทีแม่คลาสัญญาองค์แม่มามาอีสิกโดยองค์แม่อีอูมาปอีสิบ
อุมา
พระ
อุมา
ริกโดย
แม่อุมาเทวี
มา
อุมาพระแม่แม่พระอุมา
พระแม่อุมาเทวี
มึงก็นินมรธากูก็ไอ้เหี้ยภาษาอย่างกับแม่ง
แค่ไอ้เขาบูชานับถือเท่านั้น
แม่พระอุมา
ไม่ได้มาจับร่างจับอะไรของเขา
อ๋อ
ยิสมาไกโดนี่ไอ้แค่เขานับถือบูชา
แค่เขานับถือบูชาเท่านั้นไม่ได้มาใส่ร่าง
ยิสมาในจะจะไม่มาแย่งร่างของตะพรานและทวดงู
อ๋อหลักหลัก
สิ่งนี้แกรอทีสิกมอดาเลเฮโมลที
หลักๆที่ขัดกันคือตะพานกับทวดงูอันนี้ก็อยู่ห่างๆอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆหลักๆ
ยิสมาในไกโด ตัวตาปราณก็คือตัวหลักคนละยิสมาเนี่ยเขาดูแลมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย
ตะพานตะพานตัวหลักอ๋อแสดงว่าทวดงูก็ลูกหลานกูก็มา
สถานตัวลา
ค่ะ
ขวางนิดหน่อยนะ
ค่ะ
ก็ไม่ก็ได้เต็มหมดเลย
แต่เจ็บตั้งสิบห้าปีนะคะเจ็บอ่ะ
เอาเถอะก็เวรก็มันแหละธรรมดาแหละต้องมีสักวันหนึ่งมันต้องเจอคนที่สามารถทำได้ไงใช่ไหมแล้วก็มาเจอกูไง
ค่ะ มาหาอาจารย์นะ
จบไหม
หาทั่วประเทศแล้วครับ
เออ หาทั่วประเทศแล้ว
อีบอลไทยอีมอคานีบอลไทยอีมอซีเด็กเยคอยละตีมอ
เฮ้ยแปลหน่อยดิใครแปลเป็นมั้ง
อีคิสิงกันโด
อาจารย์เก่งวะอาจารย์เก่ง
มาคีนะที่บอลไทย
เฮ้ยแปลได้เหรอ
พระ
ไม่หนู
มอ
นารายณ์พระนารายณ์
ก็อยู่กับเขาตลอด
อ๋ออ๋อ
อาสิงก็ได้มีกันละทีเม
ให้พระนารายณ์มาแปลสิ
ไม่ดิคินะสิงกันนะคอยละทีเมตีสิงกันนะยาคอยละทีหมดสิ
แปลดิแปลดิ
ไม่หนูไป
อะไรที่มาสิงกันนะยา
ไม่
เนาะอาจารย์เป็นภาษาเทพ
ว่าอาจารย์อะเก่งใช่ไหม
อ่ะ
ใช่ไหม
เป็นภาษาเทพ
อีสิงกันนะชอละทีเม
อ๋อเขาเป็นภาษาเทพเขา
คือภาษาเขายินดูยินดีอะไรของเขาแหละชิบหายมีหลายภาษา
อ่าอ่า
โอ้ยสิละสมละทีม
มากเลยกูละงงชิบหาย
อ่า
ลูกลูก
อ่าอาจารย์เก่ง
อะไรสิแม่คลาจะกระซอย
ขอบคุณที่ชมว่าเก่งชอบจังเลยว่าเก่งรู้สึกชื่นใจ
เอลคอยสิงโนองปฏิบะเอลคอยยูสิบนโกละเอโบ
ศิวะศิวะได้ยินคำว่าศิวะ
ไอ้พระศิวะ
อ๋อ
อะไรที่มอที่สิงเดโบเลย
พระศิวะด้วย
อะไรที่มอสิงเดยคอละที
อ๋อ
อ่าพระศิวะ
อ๋อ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 ก็แม่มีมามามาทั้งสามีและภรรยาเลย
อะไรที่มอคาสิงเด
ใช่
มามาคู่มาคู่เอา
ยิ เขามาตั้งนานแล้วเอโบคิสิงเดโบละที
โอ้เยอะ
ก็มาตามสายของทวดอูแอบล็อกคอที่สิงบลทีก็ทวดอูอีสิงเดโยฮาเลยทีมงลาสิงเด
คืออยู่ใต้ก็มาลายูแถวนั้นเมื่อก่อนเนี้ก็เป็นพวกสพวกอะไรต่างๆนะ
เบอร์เซกระมอยล ปศิวะอัมบทีนี้ละทวดงูก็ชิสิบตุบริวาร
ทวดงูทวดงูบริวารอ๋อ
อะไรที่โมเสกัน
อ๋ออะไรงูก็คือทวดงูก็คือที่พันคอพระศิวะ
อิเซโมฮาลที
คือคือพญาพญานาคพญานาค
ใช้สีโมคาเลย
นาควาสุกีหรือว่าอยู่กับพระศิวะเนี่ยจำไม่ได้
ที่พันคอพระศิวะ
ทีโมคาเอลโคลาทีโมลาทีโม
อ๋อแล้วแล้วคืออะไรทวดงูก็อยู่อย่างนี้
อ่าซีโมฮาลทีโม
เออใช่ใช่
เขามีอะไรก็จะมาบอก
ใช่พญานาควาสุกีจำไม่ได้นะประวัตินะ
อันบอกทับร้านได้เลยว่าอิสิบระแค่แล้วองค์ทุกองค์ที่มาอยู่องค์ดีๆทั้งนั้น องค์ที่ช่วยคนได้ทุกคนอะไรที่ไม่ที่ไม่มาแย่งร่างแย่งบริสุทธิ์ได้แก่หมอละที่
หมดแล้วแต่หน้าดีขึ้นนะ
อะไรที่ไม่ได้ ต้องเป็นตั้นอีโบลซีก็เคยพูดว่า
เป็นอาจารย์
ต้องเป็นตั้นอีเซบริก็จะเชื่อหมดทุกอย่างว่าเขามีอะไร อะไรที่มันได้ไออาจารย์บอกล่วงดีซีมันนี่ว่ามองให้ภายในอีสบใช่หรือไม่ใช่ไอ้ท่านบอกแต่ท่านว่าใช่อีโบลซีก็จะเชื่อหมดทุกอย่างเลย
ก็ใช่ไงก็มาแล้วก็ใช่
เชื่อทุกอย่าง
ค่ะในโบลซีล่างนี่ไม่ค่อยเชื่อ
อ๋อร่างดื้อ
นี่นี่บอกเขาเลยนี่ไม่เชื่อเอาว่ามีเอลพชิบเลย
โอ้ยตอนนี้ตอนนี้เรื่องที่นับมีทวดงูก็คืออยู่คอพระศิวะแล้วก็แม่พระอุมา
อะไรที่
เออแล้วก็มีมีตาตะพลานแล้วมีเออโอ้สี่นะเป็นเรื่อง
ไอ้ที่หมดสิก็ได้มวยตีเลยตี ปิ้งกังไงกิน
ปิ่นด้วย
ปิ้งกัง
ปิ่นคือเด็กที่ติดมาไม่ได้ไม่ได้แท้งนะคะไม่รู้ติดมาจาก
มาจากไหนอะปิ่นคืออะไรอะปิ่น
มันก็เขาใส่มา
ปิ้งมาปิ้งมาแกไม่ไปอยากจ้า
เปิดเปิดได้ไหม
เออเอาเลยเปิดดิเอาไปเปิดได้หน่อย
ไม่ไปอยากจ้า
ตู้ไม่เปิดในตู้เลยมี
ทุกคนมาอยู่กับแม่
ตู้ข้างบนอ่ะ
อายุกับแม่เหรอซึ่งกินไปเกิดไหม
มันไม่เป็นน้ำมันไม่เป็นน้ำแข็งนะ
ข้างล่างข้างล่าง
ที่นี่ไปเกิดแล้วไหม
ลูกก็ไปกูนะไม่
เอาออกมาข้างล่าง
ยังไม่อยากไปที่
ไม่อยากไปก็อยู่
อยู่แล้วไม่ว่าหรอกอยู่ไม่ไม่ได้บังคับหรอก
ไม่อยากไปเจอแม่ไง
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้เยอะๆ
แม่ใหญ่ทำงาน
อยู่บ้านแม่ไง อยู่บ้านแม่ไงทำงาน
มามาก่อนก็ได้มันไม่ต้องรอดกได้อยู่อ๋อมามา
เนี่ยดิเนี่ยเดี๋ยวเจอแม่เล่นแม่บอกกันมันมันจังแม่มันแม่ไม่จะเชื่อ
แม่ไม่เชื่อ
แม่ไม่จะต้องใจ
แม่ใหญ่สนใจ
แม่ใหญ่ยอมมั้งว่าไม่อะไร
เพราะว่าแม่ใหญ่แม่เล็ก เจ๊นี่เป็นแม่ใหญ่เขาร่างเป็นแม่เล็ก
อยู่กับแม่ใหญ่อยู่กับแม่ใหญ่ สบายแม่ใหญ่ใจดีพาชัวมึงทุกวัน
อืม
อยู่กับเจ้าแม่กวงยิ้ม
นับถือเจ้าแม่กวนอิม
อ๋อเอาเอา
ไม่จะจริงดีๆไง บอกแล้ว
นี่อยู่ด้วยกันจนสามารถแปลพอแปลได้แล้วใช่ไหม
คือตีห้าอย่างเงี้ยเขาก็ลงหมดหนูก็ตกใจ
ตกใจตอนนี้พอเริ่มรู้เรื่องแล้วอยู่ไปอยู่มาชินอ๋อเก่ง
สะดุ้งเลยแบบ
ผมมาหมกแล้วไง มาหมกมาหมกแล้วแล้วแม่ใหญ่ก็เห็นทุกครั้งเลยแต่แม่เล็กยังจับจนอยู่เลย
จับจน
จับจน
แม่เล็กยังจับจน
จับจนจับจน
คือฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นประมาณนั้นแหละ
จับจนว่า มันใจหรือไม่ใจมันใจหรือไม่ใจ
ใช่ตอนนี้ตอนนี้ที่มันตกลงกันเนี่ยคือตาพานกับงู
โอ้
ทวดงูอ่ะเออพญานาคที่ปฏิบัติอ่ะ
ค่ะ
อะไรเออตอนนี้เขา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 แบ่งกันได้แล้ว
ค่ะ
จบลงตัว อย่างอื่นก็เป็นแค่เสริมไม่มายุ่งหรอกอย่างศิวะกับแม่อุมาไม่มายุ่งหรอกแล้วก็มีอะไรที่จำได้และเด็กเนี่ย
ปิ่น
ปิ่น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 
จุกด้วยไหม จุกมีไหม
จุกก็มี
เอาเยอะจัง
เอาจุกก็มาจังใจจริงของเจ้าแม่กวงอิมจิ้งป่วยรวยชิงป่วยป่วยจังชิงป่วย
เป็นบริวารของเจ้าแม่
พูดภาษาจีนอีก
ป่วยคิ้วป่วยคิ้ว
จุกที่อยู่กับเจ้าแม่กวนอิมอะค่ะ
ปังตัวเชียงเชียงเป็นแม่ของลูกอาม่ายิ่งกุ้งสีสวย
โอ้ถูกฟังไม่รู้เรื่องเลยที่ไหน
เจ้าเจ้าเจ้าแม่จริงๆอาม่าของเจ้าแม่กวนอิมจะปังนั่งก็ปังได้ไง จุกกลางที่แม่ต้องกลางไงอยู่กับแม่ใหญ่อะ จะมา
เขาจะมาบอกว่าให้กินเจอย่างเงี้ยค่ะก็จะกิน
เนี่ยไม่ปฏิบัติกินแกก็ไม่ก็ปฏิบัติ
ก็ว่าแล้วแหละนะคงจะดื้อ ปกติแต่ตอนนี้คงจะดื้อไม่ได้แล้วต้องทำแล้วไม่ทำเราเกือบตายแล้วมึง
มีหลานสองคนแล้ว
นี่ดีขึ้นตั้งเยอะแล้ว
ไม่มีพ่อเพราะไม่ยอมรับ
แต่ ยังวุ่นวายไปหมดก็
หลานไม่มีพ่อ
คือมีมีลูกแล้ว
ก็เครียดก็เครียดแม่เครียดไอ้ไม่เครียดมีลูกต้องกงมีหลาน
ลูกลูกสาวสองคนอ่ะเรียนไม่จบยังไม่จบอะค่ะท้อง
เออก็ปล่อยแล้ว
ตอนชีวิตจะ
ก็ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้
ก็ดีแล้วปล่อยให้แต่ชีวิตร่างเขาจะไม่มีผัวก็โอเคต่อจากนี้ไป
มีงานมีการทำกันหมด
เออมีงานมีการ
ต่อไปก็จะดีจะดีอยู่ที่แม่ไงจะปฏิบัติยังไงไงต้องเชื่อมั่นว่ามีของดีอยู่ในตัว
อืมเอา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 
แค่นี้
อ่า
เสียเวลาแล้วว่ามาวันนี้มาให้สวย
อืม
ไม่มา
ตัวก็พูดเหมือนวันนั้น
เยี่ยมมา
มาแบบแก้ตัว
มาแบบ
มาแก้ตัวด้วยคราวที่แล้วนี่แม่งถึงกับหามเลยที่หาย
มาปลา มัน
อายคน
อายเขา
อายเขา
วันนี้มาแล้วก็มาให้จำจัดจะเปียกไม่เรียกเลยวันเนี้ย
โอ้ยโอ้ยสวยนี่มาสวยเนี่ย
ไว้เนี่ย
ดีแล้ว
เอาน้ำอีกไหมน้ำอีกไหม
เอากินให้หมดก่อนโอ้โห ถูก
มาช่วยแม่ใหม่แม่ใหญ่ทำงานอีกเนาะ
เจ้ายังตั้งแม่ใหญ่มานี่นะ แม่ใหญ่จะได้งานเยอะๆเลย
เราจะได้มาช่วยปู่เนาะ
พอ มาปุ๊บเปิดปั๊บมาปุ๊บเปิดปั๊บยังไม่กลับไปอ่ะงานพุ่งเลย
งานเยอะเลยอ่ะ
ก็
ค่ะไป
อ่านมากเลยเนี่ย
มาปั๊บงานเยอะเลย
ได้สแตนเลสเก้าตันนะ
สแตนเลสเก้าตันโอ้โหรวยชิบหายเลย
ยังไม่
เอาแบบเดียวมาเต็มที่เพราะว่าเนี่ยอยากมามากเลยอยากจะมาช่วยตลอดเลยอ่ะ
เอาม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 ายิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งบอกนะ
จะจะ
จะได้มาช่วยปู่ด้วย
ไม่ได้มาเพราะว่า ไม่มี ใครป้ามาไง
ไม่มีใครพามา
อ่า
เออ
เดี๋ยวแม่ไม่ได้เดี๋ยวลาปู่ดีกว่าแค่นี้ก่อนนะ
ไม่หวยหวยไม่ขอขอเราขอหวยอยู่
ไม่ให้
ไม่บอก
หวย ไม่ให้นะไม่ให้หวย
ให้ค้าขายเยอะ
เดี๋ยวบอกไปไปไปดูไม่ดีไม่ดี
เอาให้ขายอะไรนะเหล็กได้หลายๆตันแล้วกัน
ขายใจ
หาลูกค้าเยอะๆนะ
หางานเข้าเยอะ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 แล้วหาที่ทางกินกับปู่ไว้ให้มากๆด้วยช่วยกันหมดช่วยกันหมดเลย
ขายได้เยอะๆเดี๋ยวจะมาช่วยปู่อีก
เดี๋ยวจะมาช่วยวางวางวางไหว้กูจะมาเราไม่ช่วยเลย เพราะว่าก็แม่พูดไว้แม่คิดไว้ว่าจะมายำไม่สวยให้โนรามา ยำอ่ะ
ใส่ชุดโนราเลยนะ
ไอ้ออกออกปานด้วย
ปาน
ไอ้ก็รู้ว่าเออตังใต้นี่ก็ก็ก็มีดีเหมือนกันนะ
เอาได้เดี๋ยวรอก่อนศาลานี้เสร็จเมื่อไหร่ล่ะได้แน่นอนรอก่อน
เตรียมการอยู่การมาพอ
เอาเอาร้อยร้อยทุกอย่างลงมาก่อนนะเดี๋ยวได้เห็นแน่นอน
ครับ
นะเอาวันนี้มาสวยงามมากเข้าใจแล้วหายหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแล้วเนี่ยจนลายหมดแล้วเข้าใจไหมเออเอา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 นะใครดีๆไปหลังจากนี้นะตายแล้วเกิดใหม่นะเข้าใจนะไอ้หนูนะเออเอาเอาเอาค่อยๆถอนไปถอนไปถอยไปถอนไปถอยไปถอนไปถอยไปเออ วันนี้มาสวย
เขากะใส่ยาวๆมาเลยนะ
กะรับเต็มที่
สวยสวยสวยนี่มาสวยดู
โอ้โห
เรียบร้อย เฮ้ยวันนี้มาสวยงามแหมวันนี้
หมดแล้วเลย
ครบนะอย่างที่อยากจะรู้ก็รู้หมดแล้วนะไปดูคลิปย้อนหลังแล้วกันนะ
ที่เขาถ่ายไว้ดูอยู่
โอ้ยถือว่ายิ่งมายิ่งรวยก็โอเคนะมาบ่อยๆแล้วยิ่งรวยด้วย
ก็เดี๋ยวได้มาช่วยอาจารย์
การเยอะครับเรียนประมาณนี้
โชคดีโชคดี เออเอาเอาเอากลับไปกลับไปปฏิบัติดีๆแล้วกันนะ
ค่ะ
เออไปดูเอาแล้วกันนะที่เกียจสอนหน่อยนะ
อันนี้แกไปนี่กัน
เออหรือว่าจะกินก็ได้นะไม่ว่าหรอก โอ้ย
ไม่ขัดเลยนะ
อันนี้มายังไงเนี่ยนั่งนั่งรถเมล์มา
นั่งรถทัวร์
เออหอมดีอ่ะ หอมดีนะ
นี่นี่นี่
ระวังอาจารย์แกจะหลงนะเดี๋ยวไป
อะไรอ่ะ
เหล้าอยู่ใกล้ๆ
อ๋อใช่
เนี่ยอะไรเล่ามาเนี่ย
สีเหมือนกัน
แกงนี้ไปด้วยนะ
อ๋อไอ้นั่นไอ้นั่นเหมือนโคตร
ไม่ไม่
เออ
จานหอมนะ
ไม่
โอ้ยอยากเลยแดกผิดที่ผาย
แล้วนี้ก็เล่าด้วยเดี๋ยวมันมันจะมันจะผิด
หอมมากเลยอ่ะ
ต้องแกะฉลาก
กลับยังไงเนี่ย